ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพบกันรีวิวของที่ได้มาจากร้าน Hello Kitty เลยเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกเลย เริ่มจากสิ่งที่แบบไม่ใช่สกุชชี่นะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นสีเมจิกเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะไว้กันเลย สีเมจิกนะคะ มันก็จะเป็นของ Color Pen เนาะมันเป็น Color Pen นะคะ ตรงนี้เป็นรูปหมีเนาะนี่ค่ะเป็นของญี่ปุ่นเป็น สิบสอง สีนะคะ พกพานะ ก็ไปโรงเรียนได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปที่เราซื้อมานะ อันนี้นะคะไม่ใช่ของที่เราซื้อมาจากร้าน Hello Kitty นะ แต่ว่าเป็นของที่เราซื้อมาจากโรงเรียนนะคะ คือโรงเรียนเราหรือว่าบิ๊ก คือเราซื้อจากร้านขายของที่โรงเรียนนะคะ คือมันเป็น Big A เนาะ ขายพวกเครื่องเขียนแล้วก็สกุชชี่นะคะ ก็นุ่มสโลนะ แต่ว่าดูเพื่อนๆดูแบบดูดิมันไม่ค่อยโฟกัสเลย เพื่อนๆดูเนื้อมันดีๆนะ นี่นะคะเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะ คือตรงเนี้ยเราโฟกัสตรงเนี้ยนะ เนื้อมันแบบเหมือนอันที่มันเป็น magnet นะ เห็นปะที่มันติด magnet นะเนื้อตรงเนี้ย คือทั้งตัวทั้งทั้งหน้าตรงนี้เลยนะ ก็ขอบขอบด้วย เนื้อมันเหมือนที่ติด magnet นะคะ แต่ว่าที่เราน่าสนใจก็คือ ปกติเนื้อที่มันแบบติด magnet ไว้ด้านหลังนะคะ มันจะไม่ slow แต่ว่าอันเนี้ยมัน slow ค่ะ แล้วมันน่ารักด้วย นะ เนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวเราบีบแบบนี้มันก็จะแบบนะคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ติด magnet นะ อันนี้คือมันนี่เนี่ยมันลอกนะคะ สีลอก แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นมาจากร้านนะ นี่นะคะคือมันแปลกแล้วมันก็นุ่มมากเลยอะนุ่มมากๆเลย อันนี้กลิ่นก็กลิ่นก็หอมนะคะ อันนี้ น่ารักคิคุมาก ก็ที่บิ๊กเอก็เหลือแค่อันเดียวนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะมีความพิเศษมากนะคะ อันนี้เป็นสินค้าใหม่เลยนะ จากร้าน Hello Kitty นะคะ นี่ อันนี้คือแก้วมังเอ้ยถูกละ แก้วมังกรนะคะ คือในกล้องสีมันก็แตกต่างกันอีกแล้ว คือสีมันแตกต่างนะ มันในกล้องมันจะเป็นแดง ในกล้องมันจะเป็นแบบแดงแดงส้มอะแต่ของจริงมันเป็นแดงอมชมพูเนาะ ก็จะเป็นไปแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไล่สี เราไปบีบกันเลย คือด้วยชิ้นนี้มันมีความสโลว์มากนะคะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบนะคะด้วยการ ขยำมันไว้นะ แล้วเราก็จะมารีวิวอันต่อไปแล้วก็บีบอันต่อไปให้ดูเลยนะ แล้วก็รอดูว่าอันนี้มันจะ ขึ้นเสร็จหรือยังนะคะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปอันต่อไปนะคะ จะเป็นชมพู่เนาะ ชมพู่อันนี้นะคะ ก็แบบ แดงอมแดงแดงนะคะ มันเป็นสีแดงแบบแดงเหมือนชมพู่เลย แต่ว่าในกล้องมันเป็นแดง แดงส้มเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไป ดูด้านใต้ ด้านใต้นะคะ มันก็เป็นรายละเอียดของชมพู่ ด้านข้างก็มีรายละเอียดของชมพู่นะ ด้านบนก็มีค่ะ นี่เนาะ ก็ วีไม่ค่อยโฟกัส นุ่ม slow นะคะ นุ่ม slow เนาะ slow มาก ผลปรากฏว่าอันนี้ ขึ้นอย่างเอ่ย นี่นะคะก็ ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ ขึ้นก่อนรีวิวเสร็จนะคะ อันนี้ก็นุ่ม slow นะ นุ่ม slow มากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดไปแล้ว แต่เรามีเรื่องจะแจ้งนิดนึงนะ ก็ อันนี้นะคะมีคนท้ามาให้เรารีวิวนะ เป็นมาม่าเผ็ด อันนี้เราก็ได้มาจากเพื่อนนะคะ ที่จับฉลากได้เนาะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูคลิปจับฉลากนะคะ ก็ไอ้ไม่ใช่ คลิปที่ของที่จับฉลากได้เนาะ อันนี้จะเป็นมาม่าเผ็ดเนาะ ก็เพื่อนที่โรงเรียนนะคะ เออท้ามาเนาะ เราก็จะรับคำท้านะคะ แต่ว่าคือ อาจจะแบบทำช้าหน่อยเนาะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เราจะทำแบบเป็นแบบกินแข่งกับน้องนะ ไม่ได้ไม่ได้กินคนเดียวนะคะ จะมากินแข่งกับน้อง แต่อาจจะใส่ซอสไม่หมดนะ เพราะมันเผ็ดมาก เราเคยลองกินแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปละ